เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวชามนี้เป็นของคนอื่น จะกินทำไม ไปมายืนบังในร้านไปยืนที่อื่นโน่น ไป
เนี่ย ใครให้แกเข้ามาในร้านเนี่ยฮะรีบไปให้พ้นเลยนะ ไม่ยืนเกะกะวันนี้ไป
คุณ เขาก็ไม่ได้เกะกะอะไรนี่
เนี่ยไม่เกะกะคุณดูสภาพมันสิ เงินก็ไม่มีเหม็นก็เหม็นสกปรกก็สกปรก ขอทานพวกเนี้ยนะแค่ผมเห็นมันอะงุนหงิดแล้ว
คุณกลัวเขาไม่มีเงินจ่ายใช่ไหม เฮีย เย็นตาโฟชามครับ เดี๋ยวผมจ่ายเงินให้เขาเอง
ให้เขาเนี่ยนะ
ทำไม ไม่อยากขายเหรอ
นั่นน่ะสิใช่ว่าเขาจะไม่จ่ายเงินซะหน่อย
อืม นี่ นายเป็นแค่เด็กเสิร์ฟทำตามคำสั่ง ลูกค้าสั่งนายก็เสิร์ฟ
เจ้านายครับขอทานคนนี้ไล่ยังไงก็ไม่ยอมไปครับ
เย็นตาโฟถุงนี้ ฉันขายให้นายหนึ่งบาท
ขอบคุณครับ
อ้าว พรุ่งนี้ถ้านายหิว มาเวลานี้ก็ได้นะ
ครับ เจ้านายครับ
นายออกไปได้แล้ว นายไม่เหมาะกับร้านนี้
เจ้านายไล่ผมออกไม่ได้นะครับผมก็ทำเพื่อร้านอ่ะ
นายชอบดูถูกคนอื่น เป็นคนไม่มีน้ำจิตน้ำใจ ฉันไม่ต้องการให้ร้านฉันนี้มีคนแบบนาย ไปได้ละ
เฮียคะ เย็นตาโฟหนึ่งบาท พวกเราก็อยากได้เหมือนกันค่ะ
อืมไม่มีครับ
อ้าวเฮีย เมื่อกี้หนูยังเห็นเฮียขายให้ลุงคนนั้นเนี่ยหนึ่งบาทอยู่เลยนะคะ ทำไมถึงขายให้พวกเราห้าสิบบาทอ่ะ
อ่าไม่มีจริงๆครับ
ไปกันเถอะ เฮียคะ ตังวางไว้บนโต๊ะนะคะ
อ่าคุณลูกค้าครับ ยังไม่ได้ทอนเงินเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เงินที่เหลืออะเฮียเก็บไว้ซื้อของทำเย็นตาโฟถ้วยละหนึ่งบาทเถอะนะคะ
เก็บเงินด้วยครับ
ของคุณลูกค้าห้าสิบบาทครับ ทอนให้ครับ
ไม่ต้องทอนนะครับ
แต่มันเยอะมากเลยนะครับ
ไม่เยอะหรอกครับ เย็นตาโฟร้านคุณเนี่ย เป็นเย็นตาโฟที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาเลย เพราะมันมีรสชาติของความมีน้ำใจ คุณป้าครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปทำงานจิตอาสา ฝากคุณป้าดูแลบ้านด้วยนะครับ
ได้ค่ะเจ้านาย อ้าวแม็ก
โหแม่
โห บ้านเจ้านายแม่นี่สวยจังเลยนะครับ ทั้งใหญ่ ทั้งอลังการมากเลยครับ
ถึงจะสวยถึงจะใหญ่และอลังการมากแค่ไหนอะนะมันก็เป็นบ้านของคนอื่น รีบมาช่วยแม่ทำงานบ้านเลย แล้วก็อย่าไปหยิบของเขามั่วซั่วล่ะ ถ้าของเขาเกิดเสียหายขึ้นมาเราไม่มีปัญญาใช้หรอกนะ เข้าใจไหม
เออพี่ งานเลี้ยงรุ่นที่นัดกันวันเนี้ย เดี๋ยวบอกเพื่อนๆเลยนะ ว่าเปลี่ยนมาสังสรรค์บ้านกูกันดีกว่า เออ เอาพี่สู้ ทำไมพี่มากวาดถนนแบบนี้ล่ะครับ เดี๋ยวนี้นี่ พี่ตกอับขนาดนี้เลยเหรอ
เออแล้วนี่จะไปไหนกันเหรอ
จะไปงานปาร์ตี้สังสรรค์บ้านแม็ก
ใช่พี่บ้านแม็กอะ พูลวิลล่าสิบล้านเลยนะพี่
บ้านผมอะอยู่ซอยถัดไปนี่เอง พอดีแม่ผมซื้อให้น่ะ
นั่นมันบ้านผมนี่ เออ วิลล่าที่อยู่ซอยถัดไปนี่บ้านนายเหรอ
ใช่ ถ้าไม่ใช่บ้านผม มันจะเป็นบ้านพี่หรือไง ถ้ามันไม่ใช่บ้านผมนะ ผมคงไม่กล้าพาเพื่อนๆไปปาร์ตี้ด้วยหรอก
เอองั้น พาพี่ไปด้วยได้ปะ พี่อยากเห็นพูลวิลล่ายี่สิบล้านอะ
ก็ได้นะ เพราะดูจากงานที่พี่ทำอยู่ ชาตินี้พี่คงไม่มีปัญญาได้อยู่บ้านหลังละยี่สิบล้านหรอก งั้น ผมจะพาพี่ให้ไปเห็นเป็นบุญตาแล้วกัน
จะรอดู ตอนนายรู้ว่าเจ้าของบ้านเป็นใคร
ตามมาสิ เข้ามาเลยทุกคน ตามสบายเลยนะ นี่บ้านกูเองแหละ
มันมีกุญแจบ้านผมได้ยังไง
โห แม็ก นี่บ้านแกจริงๆเหรอวะ ขนาดห้องน้ำแกเนี่ยยังใหญ่กว่าห้องนอนฉันอีก
นี่พวกแกรู้ไหมที่ดินแถวเนี้ยนะตารางวาละสองแสนแน่ พนักงานธรรมดาอย่างฉันอะไม่กินไม่เที่ยวคงต้องใช้เวลาตั้งสามร้อยปีอะถึงซื้อบ้านหลังนี้ได้
บ้านแบบนี้นะ ต่อให้ทำงานเก็บเงิน ก็ซื้อไม่ได้หรอก ต้องมีบุญมีวาสนาด้วย พอดี พ่อแม่รวยอะนะ
โอ้ แม็ก กูอิจฉามึงจริงๆเลยว่ะ ที่มีพ่อแม่รวยอ่ะ
แต่ก่อนไม่คิดเลยนะว่าแม็กมันจะรวยได้ถึงขนาดเนี้ย
ก็วาสนากูดีอะ ทำไมหรอ อ้าว พี่ขำทำไมอะอิจฉาผมหรือไง
เออ พี่ฟูครับ พี่ฟูพักแถวไหนครับพี่แล้วพี่ฟูซื้อบ้านยังครับ
นี่ คนกวาดถนนแบบพี่ฟู่เนี่ยนะ ไม่มีปัญญาซื้อบ้านอยู่หรอก ถ้าให้เดานะ พี่ก็คงจะเช่าห้องเล็กๆตามหอพักเก่าๆอยู่ที่ไหนสักที่ ใช่ไหมล่ะ
เราก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก ไม่เห็นต้องดูถูกกันขนาดนี้เลย
เออ พูดถึงตอนสมัยเรียน ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ เมื่อก่อนน่ะ พ่อแม่พี่ขายลูกชิ้นทอดอยู่หน้าโรงเรียนใช่ไหม แล้วก็ชอบคุยโม้โอ้อวด ว่าพี่อะเรียนเก่ง เรียนดีที่สุดในโรงเรียน โตมา อนาคตต้องรุ่งแน่นอน แล้วตอนนี้เป็นไงล่ะ เป็นแค่คนกวาดถนน สู้เด็กหลังห้องแบบผมก็ไม่ได้ แต่ เห็นแกเป็นพี่เป็นน้องแล้วกัน เอางี้ไหม พี่มาเป็นคนขับรถให้บ้านผม ทำสักสามสี่ปี พี่ก็คงจะมีปัญญาซื้อโซฟาบ้านผมได้สักตัวแหละ
เออ รวยซะขนาดนี้เนี่ยเพื่อนๆมาถึงบ้านไม่มีผลมงผลไม้ต้อนรับเพื่อนได้บ้างเลยเหรอ
ทำไมยังไม่มีล่ะมีสิ ถ้างั้น เดี๋ยวเชิญทุกคนในห้องอาหารเลยนะครับ
แน่ใจเหรอ นั่นมันเมลอนญี่ปุ่น ราคาแพงมากเลยนะ
มันก็เป็นแค่ผลไม้ธรรมดา แค่เนี้ย จิบจิบ แล้วอีกอย่าง ผมจะกินของอะไรในบ้านผมเนี่ย ผมต้องขออนุญาตพี่ด้วยเหรอ
ป้าเปิ้ลครับมาหาผมหน่อยครับ
อืม
ครับ
โคตรฉ่ำอ่ะโน่
หวานมาก
อืม อืม อร่อยมากเลยแบบสุดยอดเลยว่ะ อืม แบบ อร่อยมากเลยอ่ะ มีอีกไหมอ่ะ
มีสิ
แม็กนี่แกทำอะไรฮะ นี่แกกล้าพาเพื่อนแกเข้ามาในบ้านของเจ้านายฉันได้ไงฮะ แล้วดูฉันเนี่ยยังมากินผลไม้ของเจ้านายฉันอีก เจ้านายคะฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ ฉันบกพร่องในหน้าที่เองนะคะ ที่ปล่อยให้ลูกชายเข้ามาวุ่นวายในบ้านหลังนี้ค่ะ
ที่แท้
แม่ของแม็ก
ก็เป็นแค่แม่บ้านอย่างนั้นเหรอ
แล้วบ้านหลังนี้ ก็เป็นของพี่ฟู
เป็นไปไม่ได้อ่ะ พ่อแม่ของพี่ฟู่อ่ะเป็นแค่คนขายลูกชิ้นทอด ไม่มีปัญญามาซื้อบ้านหลังใหญ่โตขนาดนี้ได้หรอก
ใช่ เราต่างไม่มีพ่อแม่ที่รวยล้นฟ้า และเราทุกคนก็อยากมีชีวิตที่ดีแต่นายเลือกที่จะขี้เกียจไม่ทำงาน สร้างภาพหลอกคนไปวันๆแต่ผม เลือกที่จะขยันทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวจนมีทุกอย่างในวันนี้
เจ้านายคะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ เดี๋ยวกลับไปอ่ะฉันจะไปสั่งสอนลูกชายของฉันเองค่ะ เหมือนนี่เลยนะไปดุนี่เลยนะ
อย่าเพิ่งไป จ่ายค่าผลไม้มาก่อน
ก็แค่ผลไม้ลูกเดียว จ่ายก็จ่ายดิ
นี่เป็นแคนตาลูปญี่ปุ่นที่ผมประมูลมาลูกละห้าหมื่น เห็นแก่ความเป็นเพื่อน ผมลดให้เหลือสามหมื่นแล้วกันจะจ่ายเป็นเงินสด หรือว่าโอนดีล่ะ
ยังไงล่ะฉันบอกแกแล้วว่าจะไปยุ่ง
ผมเป็นเจ้านายคุณ ผมสั่งอะไรคุณคุณก็ต้องทำ ผมจะด่าจะว่าคุณยังไงคุณก็ต้องอดทนฟัง หลักการง่ายๆแค่นี้ ยังต้องให้ผมสอนคุณอีกเหรอ ทำไม ไม่พอใจเหรอ ถึงคุณไม่พอใจเนี่ยคุณก็ต้องอดทนฟังแล้วคุณก็ต้องยิ้มให้ผมด้วย ถ้าคุณทนไม่ได้ยิ้มไม่ออกเนี่ยเชิญ ประตูอยู่ทางนั้น ไปเขียนใบลาออกได้เลย
สา เป็นอะไรหรือเปล่าหน้าบูดแต่เช้าเชียว
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้านายมันเป็นอะไร อยู่ๆก็เรียกฉันเข้าไปด่า ด่าแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยด่าแรงมากไม่มีเหตุผลเอาซะเลยอ่ะ
แก แต่ฉันว่าเจ้านายเราอ่ะไม่น่าจะเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลแบบนั้นนะ เนาะ
อืม
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะว่าวันนี้เจ้านายมันเป็นบ้าอะไร
ผมว่าคุณไปแค่ไม่กี่คำเนี่ย ถึงกับรู้สึกว่าโดนทำร้ายจิตใจ ต้องน้อยใจและอารมณ์เสียขนาดนี้เลยเหรอ
ก็หนูไม่ได้ทำอะไรผิด อยู่ๆเจ้านายก็มาด่าหนูนี่คะ
ที่ผมด่าคุณเนี่ย ถ้าเทียบกันแล้ว กับสิ่งที่ผมได้ยินที่คุณพูดกับไรเดอร์เมื่อเช้านี้ ผมว่าผมยังให้เกียรติคุณมากกว่านี้ซ้ำไป
ฮัลโหลครับ
นี่ไอ้ไรเดอร์ส่งของ ทำไมแกถึงเอาของของฉันวางไว้ตรงหน้าบริษัท
เอ่อ คุณลูกค้าครับ พอดีผมโทรหาคุณลูกค้าตั้งหลายสาย แต่คุณลูกค้าไม่รับเลยอะครับ ผมไม่รู้จะทำยังไง ผมก็เลยเอาของวางไว้หน้าบริษัทอะครับ
โทรไม่รับ แล้วทำไมแกถึงไม่เอาเข้ามาวางไว้ในบริษัท
เอ่อ พอดีมันประตูมันล็อกอะครับ แล้วก็ไม่มีคนอยู่ในบริษัทเลย ผมไม่รู้จะทำยังไง ผมก็เลยเอาของไว้ที่หน้าบริษัทอะครับ
เข้าไม่ได้ แล้วทำไมแกไม่รอฉัน
ผมรอคุณลูกค้ามา ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ แล้วผมก็ยังมีออเดอร์ที่ยังต้องไปส่งต่ออีก
มีออเดอร์ต้องไปส่งต่อ มันก็เรื่องของแก แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน ฉันเป็นลูกค้าแก ลูกค้าคือพระเจ้า แกไม่รู้เหรอ งานบริการอย่างพวกแก ก็ต้องบริการลูกค้าให้ดีที่สุด ทำให้ลูกค้าพอใจที่สุด เรื่องแค่เนี้ยยังต้องให้ฉันมาสอนอีกเหรอ พวกแกนี่มันโง่จริงเลย
คุณ พูดแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอครับ
เกินไปงั้นเหรอ ทำไม ฉันเป็นลูกค้าแก ฉันจะด่าแกยังไงก็ได้ แกทนไม่ได้ แกก็ต้องทน แกรอไว้เลยนะ ฉันจะคอมเพลนแก
เออคุณลูกค้าครับ
ก็แค่คนส่งแก๊ปกระจอกกระจอก อาชีพต่ำๆแบบนั้นน่ะ เจ้านายถึงกับต้องไล่หนูออกเลยเหรอคะ
คนส่งของกระจอกกระจอกอาชีพต่ำๆ น่าเสียดายใบปริญญาของคุณจริงๆ ผมไม่รู้ว่าคุณจบมาได้ยังไง ผมจะบอกคุณนะ ไม่ว่าอาชีพไหนบนโลกนี้ ไม่มีคำว่ากระจอก และไม่มีสูงหรือต่ำมีแต่จิตใจของเรานี่แหละที่จะสูงหรือต่ำทุกคนที่ออกมาทำงานก็เพื่อที่จะทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของตัวเอง คุณมีสิทธิ์อะไร ที่ไปเหยียบย่ำอาชีพและศักดิ์ศรีของพวกเขา ผมไล่คุณออก
เรื่องอะไรต้องไล่หนูออกคะ หนูไม่ได้ทำงานผิดพลาด หรือบกพร่องในหน้าที่
คุณไม่ได้ทำงานผิดพลาดหรือบกพร่องในหน้าที่ แต่คุณบกพร่องและผิดพลาดในการเป็น